หลายๆ ครั้งคุณครูรู้สึกท้อ เพราะไม่รู้ว่าสิ่งนั้นจะได้กลับคืนมาหรือไม่ และแววตาของเด็กๆ ก็ทำให้ผู้บริหารและคุณครูรู้ว่าควรทำอย่างไร ด้วยการนำการเปลี่ยนแปลงผู้อำนวยการณัฐรดาจิตแก้วดี ท่านได้ดำเนินการจัดอบรมครูยูทูบเบอร์ในการเปลี่ยนแปลงการสอนครูยุคใหม่ แม้ห้องเรียนจะเปลี่ยนไป แต่ความรัก ศรัทธา และหัวใจของครูจะเปลี่ยนแปลง ครูเชื่อว่าภาพรอยยิ้มและความฝันของพวกเราจะกลับมาอีกครั้ง พลังครูยุคใหม่สร้างคุณภาพคนไทยสู่สากล
สิบหก มกราข้าเคารพ ขอน้อมนบแด่ครูผู้สั่งสอน คอยอบรมบ่มนิสัยให้รู้นอน กับคำสอนล้ำค่าแสนสำคัญ ศิษย์น้อมกราบขอบพระคุณคุณครูเหลือ ที่คอยเกื้อเจือจุนหนุนใจฉัน ทุกสิ่งดีที่บัดนี้มีทุกวัน ก็เพราะครูผู้เลอสรรบันดาลมา ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนบ้านดอนซากราษฎร์อุปถัมภ์ ร่วมน้อมกราบขอบพระคุณคุณครู